ถ้าเสมอขึ้นมาโดนแมนซิตี้แซงแน่นะครับสำหรับลิเวอร์พูล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้ว ขึ้นรถได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็ดโหดเจ้าป่าที่อาจจะมาสู้เป็ดได้ หรือใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้กันคืนนี้ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยคิกออฟ วันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยนะครับสามคันพร้อมที่นั่ง วี ไอ พี คันแรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง Nottingham Forest พบกับเป็ดน้อยลิเวอร์พูล Nottingham Forest ผลงานในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ทั้งฟอร์มในบ้านและฟอร์มล่าสุด เกมนี้มาเล่นในบ้านก็จริงนะครับ แต่ดูจากฟอร์มแล้วคงต้านทานผู้มาเยือนอย่างเป็ดน้อยลิเวอร์พูลไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลอยากอยู่ในเส้นทางแชมป์นะครับ เกมนี้ต้องชนะอย่างเดียว เพราะเมื่อเจอทีมท้ายตารางอย่าง Nottingham Forest นะครับ ถ้าเสมอขึ้นมาโดนแมนซิตี้แซงแน่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลเกมค่ำคืนนี้ขอไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่างเป็ดน้อยลิเวอร์พูลนะครับลุ้นสบายไว้ใจได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลคืนนี้ ส่วนคันที่สองเราจะไปเที่ยวแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับทีมปาร์คเรนเจอร์เลสเตอร์ซิตี้แพ้สองเกมติดในลีกนะครับเกมนี้ต้องเรียกฟอร์มกลับคืนมาให้ได้ เพราะเจอกับทีมโซนท้ายตารางด้วย ประกอบกับผู้ไปเยือน เล่นเยือนไม่ค่อยดีด้วยมาเจอกับทีมลุ้นแชมป์แบบนี้คงรอดยากนะครับ และเกมแรกที่เจอกันก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งเกมในค่ำคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบทุกอย่างนะครับ ส่วนเรื่องระยะทางนะครับ เป็นฝั่งเลสเตอร์ซิตี้แบกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไม่แรงเกินลุ้นนะครับ คู่นี้ขอไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ลุ้นสบายไว้ใจได้รอเมตรที่สองได้เลยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ส่วนคันที่สามเรามาเที่ยวบ้านเรากันบ้างนะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์พบกับบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับลำพูนวอริเออร์เป็นน้องใหม่ก็จริงนะครับ แต่ผลงานเอาเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับ ตลอด สิบ เกมหลังเปิดฤดูกาลชนะไป หก เสมอไป หนึ่ง แพ้ไป สาม เกม และไปถึงวัดสูงที่สุดในลีกในการเล่นในบ้านด้วยนะครับสำหรับลำพูนวอริเออร์ส่วนผู้มาเยือนอย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ หลังๆ เริ่มทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเกมล่าสุดในบ้านตัวเองก็เสมอกับแบงคอกยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ สอง และ ห้า เกมหลังทุกรายการไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับ เป็นการเสมอ สาม แพ้ไป สอง เกม ดูจากผลงานและองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้ว และเรื่องระยะทางก็เสมอกันด้วย ทำให้โมเมนตัมเกมนี้ไหลมาทางเจ้าบ้านแน่นอนนะครับ คู่นี้ขอไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างลำพูนวอริเออร์ดีกว่านะครับ ลุ้นสบาย ลุ้นชนะได้ด้วยนะครับสำหรับคันที่สาม ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ สามารถติดตามได้ที่ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้ หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ